วันนี้เราก็อยู่ที่สถานีอาซากุสะนะคะ มันเป็นมีความแบบญี่ปุ่นมากเลย ไป ทางออกหนึ่งใช่ไหม ไปดีกว่า มาในเมืองเขาแล้วนะคะ อุ้ย รูปนั้น เดี๋ยวเดินตรงไปทางนู้น คิดว่านะไป ใช่ไหม เขาอยากไป
น่านั่งเนาะ
ฮะ เฮ้ยน่านั่งอ่ะแล้วเธอจะ แล้วมันจะหล่นไหมอ่ะแบบ มาถึงอาซากุสะแล้วนะคะ วัดอาซากุสะ แต่เราต้องถ่ายทางเข้านิดนึง นี่โคมแดง นี่เข้าไปข้างในเป็นร้านค้าก่อนที่จะถึงวัดใช่ปะ ก็จะเป็นร้านค้าโน่นนี่นั่น ก็ ขายพวกแบบ ชงชา อุ้ยเหมือนมีเสียงหมาเลย มีเครื่องด้วยนะคืออะไรอ่ะ ชิมปะ เหรอ ที่ต้องกินเขาเรียกว่าอะไรนะ เกี๊ยวปะ อยาก ฮะพิพิธภัณฑ์ของแบบเป็นของแบบไม่ได้พิพิธภัณฑ์นี่มันเหมือนทำของลอกเลียนแบบอะน่ารักมากเลย อย่างแบบไข่ดาวเงี้ยน่ารัก น่ารักมาก นี่คมปลา เห็นปะปลา โคตรเหมือน เหมือนมาก มันเครื่องอ่างปลาเหมือนเย็น แสนมาก เหมือน ซูชิ ก็จะมีขาย นาฬิกาได้8,000 เยน ปลาแซลม Reference ด้วยนะ reference เฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ ก็จะแพงมากเลย แต่มันน่ารักดีนะ มันเยอะมาก ออกกันดีกว่า ที่จะมาอยู่ข้างหลังทางเดินที่มันไม่ใช่ทางหลักตรงกลาง มีป้าสูบบุหรี่ด้วย มาข้างในตรงไหนไม่รู้แล้วเนี่ยงงไปหมด ปลาด้วย นี่ ปลาขึ้น มันคืออะไรอ่ะจำไม่ได้แล้ว นี่ก็ซูชิเดี๋ยวตอนนี้กำลังหาข้าวกินอยู่เพราะว่าหิวมากแต่ว่าไม่รู้จะกินอะไร เพราะว่าแบบ มัน หาของกินไม่ได้ มันมีนู่นด้วย
ใช่ก็ดอก
ร้านไอติมระดับ7กันแล้วนะคะ ดูดิ มีของขายด้วยเอาระดับ7 1อยากลองชิมระดับ1อะว่ามันจะอ่อนไหมแต่ระดับ1ก็น่าจะเข้มแล้วอะสำหรับคนไทย อะทางนี้
เราต้องรอช่องนู้น
อ๋อ ต้องรอช่องนี้เราได้มาแล้วนะคะไอติมชาเขียวระดับ7มันจะต้องยิ่งใหญ่มากๆ เดี๋ยวเธอลอง นี่มาซื้อสตรอเบอรี่ แล้วอีนี่น่ากินมากเลยอะสตรอเบอรี่ลูกใหญ่มาก300 เยนเอง นี่สไปไปดูดาบซามูไรเด้อ นี่อ้วนสตรอเบอรี่มาแล้ว
โอ้ หอม
อันนี้เราก็มากิน เทมปุระนะคะตรงอากิฮาบาระ คนเยอะมาก อร่อยไหม นี่ของน้องเป็นเทมปุระ มีผัก ด้วย คนญี่ปุ่นมากินร้านนี้เยอะมากแสดงว่าอร่อยมาก ปุระที่แพทกินเมื่อกี้อร่อยมากต้องสั่งเป็นแบบ เทมปุระเนาะอร่อย ถ้าเป็นแบบพวกหมูจะแบบเขาจะเหมือนจะหมักไว้อะนะคะ นี่ก็จะแบบรอบๆถ้าเป็นหมูเหมือนเขาหมักแล้วมันกลิ่นมันแรงไปหน่อยอันนี้อร่อย ต้องเมนูนี้ แพทกินอร่อยดี มันแบบมันไม่ได้หวานแต่ว่ามันแบบว่ากลมกล่อมอะ ชิบูย่า Station ชิบูย่า Station ห้างของโตเกียว ก็จะ ไป ทางไหนเนี่ยมีชิบูย่า นะคะนี่เราออกมาเจอหมา ฮาจิโกะเลยเราจะไปถ่ายคู่กับเจ้าน้องหมากันหน่อยนะคะ คนเยอะมากอ่ะคือต้องต่อแถวเข้าถ่ายรูปแล้วเนี่ย ตึก109อยู่ข้างหน้านะคะ ไปเขียวอยู่ อ้าว ทายุจ้า เราก็ กำลังหาร้านของกินกันอยู่นะคะ เราเดินขึ้นเนินกันอยู่เนี่ยก็ว่าทำไมมันเหนื่อยๆวะ โอ้ย ไม่กินนะ แต่เรากำลังหาร้าน ของกินอยู่ หนึ่งร้าน เฮ้ยเหนื่อย แล้วก็ คือ ที่นี่ก็แบบของเยอะมากนะ มันจะมีเนื้ออยู่หน้าร้านอ่ะอ้วน สวัสดีค่ะตอนนี้ก็มาร้านฮันกุยเอ็นยะนะคะ ได้ห้องได้เข้าไปในห้องนะ นี่ English menu จะแบบนี้มาแล้วเด้อ น่ากิน น่ากิน น่ากิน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  ดูดิ ว้าว น่ากินมากเลยมันย่าง ร้านแวนการ์ดแล้ว เฮ้ยของเยอะของเยอะ ของแบบแปลกๆเยอะร้านเนี้ย น่ารัก ใส่การ์ด แบบของแบบแปลกๆเยอะนะคะร้านนี้ เฮ้ยอันนี้อะไรมีตัวอะไรไม่รู้เนี่ย ตัวแปลกๆเยอะ น่ารักจังเลยถุงเท้าสโนปี้ จะบอกว่าน่ารักอุ้ย ชิบะปะเนี่ยอ้าวไม่ใช่ชิบะปะ ชิบะแต่ว่า ไม่น่ารักอะ ชินจังก็มาเด้อ แต่ว่าเหมือนจะแบบ มันก็มีทุกอย่างนะ ของเยอะอยู่อะ นี่เลยเนี่ยเข็มกลัด เข็มกลัดอะไรไม่รู้300 เยน แพงเหมือนกันนะเนี่ย90 บาท นี่มัน อุ้ยน่ารัก นี่น่ารักอะมันคืออะไรไม่รู้ ตุ๊กตา ไม่มีกล้วยหอมด้วยอะ B1 B2 จ้าตัว2,200น่ารัก มีปลาด้วย ปลา มีเหมียว มีซูโมโกะ อะไรไม่รู้อ่ะ น่ารักดิ 1,800เอ๊ะ 1,600ตัวนี้ที่อยู่ในน้ำ เป็น นี่มันเป็นหนังสือซะส่วนใหญ่ เดี๋ยวขึ้นไปดู B2 กันดีกว่า ว่ามีอะไรนี่มันจะเป็นหนังสือเนาะเราไม่ได้อ่านนะเราอ่านหนังสือภาษา ญี่ปุ่นไม่ออกหรอกเฮ้ยแต่นี้น่ารักว่ะปัก เป็นแบบปัก นี่มีขนมปัง ขนมปัง อันนี้ก็800 เยน100 เยน ก็ราคาแรงอยู่นะ อย่างปลาตัวนี้ก็1,000 เยน ราคาแอบแรงแต่ก็หาไม่ค่อยมีตามท้องตลาดหรอก เฮ้ยนี่น่ารัก เฮ้ย ฉันเห็นอะไรบางอย่างอ่ะ ชินโนสุเกะ ไม่ เงินก็ไม่มี OMG Oh my gosh Oh my gosh Oh my gosh มันมีโดเรมอนด้วยอ่ะ อุ้ยของเยอะนะเนี่ย นี่ข้างในก็ยังมีอีกนะเนี่ย อุ้ยมีซิมสันด้วยว่ะอ้วน คือซิมสันนี่มันจะไม่ค่อยมีในช็อปนะเนี่ย Star Wars ก็มี นี่มาเวล มาเวลยังไม่ค่อยแหล่เท่าซิมสันเหมือนกันนะเนี่ย ที่นี่ไม่ค่อยมีซิมสันโอ้ปิกาจู Oh my god ปิกาจูเยอะมาก ดูดิมาริโอก็มีสโนปี้ อันนี้ก็จะเป็นมิกกี้เมาส์แหละ วันสโนปี้ แต่ว่า มันก็จะเป็นสโนปี้ ข้างใน อันนี้มาอีกร้านหนึ่งนะคะ อันนี้ร้าน ฮันโนไดโดกุโระนะคะ อันเมื่อกี้ร้านอันนั้นก็โอเคค่ะ แต่ว่าเกรดเขาก็อาจจะสู้ร้านนี้ไม่ได้นะคะ เกรดอันนี้น่าจะเป็นพรีเมียมกว่า ก็ราคาก็ตามความพรีเมียมอะเนาะ อ่ะอ้วนเอาไปดู น่ากินเด้อ ไหนป๊าป๊าลองชิมดิ บ้านะมันกระเทียม เดี๋ยวลองชิม อันนี้เป็นแบบซาชิมินะจ๊ะ ดูหน้า ดูหน้า
แปลกๆอ่ะไม่เคยกินอย่างเงี้ย
เราควรเอามาปิ้งนิดนึงไหมอะ ไปกินกันนะจ๊ะ นี่ใช่ ไข่แดงแดงแล้ว อันนี้เป็นซาชิมินะคะ กินสด เนื้อดีมากร้านนี้ ชอบมาก